สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eyes of Tarot by Kanchariya ค่ะ ห่างหายไป 2-3 วันใช่ไหมอาจารย์กลับมาแล้วนะคะ มาเรามาอัปเดตกันต่อ มาอัปเดตความสัมพันธ์ของคนโสด คนโสดรออยู่ใช่ไหมเดี๋ยวนะ คนโสดรออยู่ใช่ไหมคะมาเรามาอัปเดตสถานการณ์ของคุณคนโสดนะคะ 16 ถึง 30 กันยานี้ นะคะ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคนโสด มากันต่อที่ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาไหมคนเก่าๆจะกลับมาไหมชีวิตเป็นยังไงโสดๆอย่างนี้มันเป็นยังไง ไหนบอกสิ มาขอดูไพ่ของคุณก่อน ว้าว Page of Swords เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ มีการตัดสินใจอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ระวังเรื่องของการทะเลาะกับคนด้วยนะจ๊ะ โอ้ The Sun มาด้วย Strength ต้องอดทน สองดาบ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวอาจารย์บอกให้ แป๊บหนึ่งขอวางไพ่ให้หมด โอ้ จะได้งานใหม่ๆเหรอคะ มีงานใหม่ๆเข้ามาเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ปิดเสียงคอมก่อนนะ อ่ะ โอเค วางไพ่ให้หมดแล้ว ไพ่ของคุณนะคะสำหรับคนโสด ใน 16 ถึง 30 กันยานี้ สถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกเป็น Page of Swords ลักษณะของ Page of Swords ถ้าในมองในคนโสดและด้านคนโสดนะ หรือว่า คนทั่วๆไปชีวิตอาจจะมีร้ายมีดีนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรชีวิตเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาเรียกว่าลมเพลมพัด พัดไปพัดมาพัดมาพัดไปนะคะ เป็นช่วงที่มีอุปสรรคนิดนึง อาจจะมีปัญหาเข้ามานิดนึง ก็ระวังหน่อยมันมีข่าวร้ายๆ หรือข่าวไม่ดี เข้ามาโหมกระพือทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่จิตใจไม่นิ่งพอนะ ตอนนี้หวั่นไหวไหวหวั่นกับสิ่งต่างๆ มันมีการงานสถานการณ์การงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหาของเรื่องงานเป็นปัญหาที่มีอะไรจุกจิกเข้ามากวนหัวใจคุณอยู่ตลอดเวลา ประมาณนั้นต้องใช้ความอดทน strength คือความอดทน ต้องใช้ความอดทนการปรับตัว อดกลั้นนะคะ ระวังเสียงนินทาเล่า เสียงเล่ารือ เสียงรือเล่าอ้างอะไรประมาณเสียงนินทาจากคนรอบข้างได้นะคะ อาจจะไม่ได้กระทบกับตัวคุณตรงๆ แต่มันอ้อมๆมานะคะ แต่ไพ่คุณยังเป็นคนโสดที่มีเก้า 9 เหรียญ เป็นคนโสดที่ยังมีความมั่นอกมั่นใจชีวิตดีอยู่นะชีวิตยังเป็นคนโสดที่มั่นอกมั่นใจยังมีความ รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองโสดยังมีคุณค่าโสดอย่างสวยๆรวยๆเท่ๆโสดแบบว่ามันมีคุณค่าทางใจทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการจัดการกับทรัพย์สินการจัดการกับ ชีวิตตัวเองการจัดการกับสิ่งที่คุณจะมีในชีวิตประจำวันบางทีอยากได้อะไรก็อารมณ์ของการช้อปปิ้งเริ่มมีอารมณ์นั้นขึ้นมาบ้างแล้ว ประมาณนั้น5ดาบระวังความขัดแย้งที่มันยังมีความทวีความรุนแรงอยู่ในใจของคุณเองความขัดแย้งที่อาจจะมาจากคนรอบข้าง ญาติพี่น้อง คนที่คุณแอบชอบหรือ เพื่อนที่ทำงานเจ้านายลูกน้องระวังการทะเลาะกันและมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือว่าการคิดอะไรก็ตามยังขุ่นมัวในอารมณ์ไม่แน่ใจ การตัดสินใจใบสองดาบสองดาบใบนี้คือการตัดสินใจที่ ไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าภาพมันยังมัวมัวอยู่ในการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างคุณยังมองเห็นภาพเบลอๆ เลยตัดสินใจไม่ได้ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับตัวเองดี นะคะมีสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจนะมันมี The Sun มาในภาพอดีตจริงๆ The Sun เป็นความสำเร็จความสุขที่ผ่านมาในอดีตมันอยู่ในตำแหน่งอดีตเพราะฉะนั้นความสุขมีอยู่ งานดีชีวิตดีอยู่9เหรียญด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องจุกจุกจริงๆน่ะถ้าอาจารย์มองในไพ่ชีวิตคุณมีความอดทนดี กับทุกๆสิ่งอย่าง เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจให้คุณเป๋ไปบ้างแค่นั้น นะคะ จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลเช่นไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนไปหาญาติ ประมาณนั้นรู้สึกใจมันไม่อยากอยู่กับที่ใจมันอยากจะไปทะยานไปข้างหน้า เพื่อที่จะเขาเรียกว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากหาพลังงาน นะคะ แล้ว อาจจะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆในบางคนถ้าไปสอบแข่งขัน หรือบางคนจะมีโอกาสคิด การงานมีเขาเรียกว่าการก่อกำเนิดแห่งความคิด การเกิดก่อกำเนิดแห่งความรู้สึก ถึงแรงบันดาลใจในการทำงานต้องการหาแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างมาก นะคะ ยังคงในเดือนนี้ยังคงมีอารมณ์เบื่อเบื่ออยากอยากหรือกำลังเพิกเฉยต่อสิ่งที่หยิบยื่นมาให้ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้รับอาจจะเป็นไมตรีอาจจะเป็นคำพูดอาจจะเป็น ความรู้สึก ที่ใครบางคนหยิบยื่นอะไรมาให้หรือเจ้านายก็ได้อาจจะเป็นเจ้านายหยิบยื่นมันมีสี่ถ้วยสี่ถ้วยคือความแบบ รู้สึกเบื่อหน่ายอารมณ์เซ็งเป็ดยังไม่อยากทำอะไรไม่อยากได้โอกาสจากอะไรไม่อยาก จะพัฒนากับอะไรอารมณ์เบื่อหน่าย เหมือนมันจะดีจะดีแต่มันเบื่อมันน่าเบื่อมันไม่ใช่มันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดอะไรประมาณนั้นอ่ะ ประมาณรู้สึกถึงได้ ในบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ได้แต่ว่ามันอยู่ได้ด้วยใจที่มันยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ออกอาการเบื่อหน่ายเซ็งๆในอารมณ์นะคะถ้ามีปัญหาอยู่ถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่เข้ามารอนิดนึงค่ะปัญหาของคุณจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีรอนิดนึงหาพลังให้กับตัวเองนิดนึงแล้วกันนะคะ คุณอาจจะได้งานในบางคนอาจจะได้งานที่เป็นงานมีคนหยิบยื่นโอกาส มาให้ อาจจะเป็นงานที่เขาหยิบยื่นโอกาสมาให้แต่ว่า คุณอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ว้าวุ่นใจอะว้าวุ่นใจสับสนอลหม่านในตัวเอง เป็นแบบสองจิตสองใจไม่รู้จะยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย ยังมีความว้าวุ่นใจอยู่ การว้าวุ่นใจไม่ว่าจะมาจากเรื่องของการงานหรือในเรื่องของความรัก ความรักคุณจะมีเข้ามาไหมเนี่ยบางทีเขาอาจจะมาจีบคุณอ่ะคุณอาจจะไม่เอาก็ได้ เป็นความรู้สึกว่าฉันอยู่ตัวคนเดียวก็ได้อยู่แบบนี้ก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจที่จะสิ่งที่หยิบยื่นมาให้นั้นมันจะดีไหมไม่แน่ใจ ในตัวเองเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังมองอยู่ภาพมันไม่ค่อยชัดอย่างที่บอกมันเบลอๆมันยังเบลอๆอยู่มันยังไม่แจ่มชัดมันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ นะคะ มีเกณฑ์ของการทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งการทะเลาะนั้นอาจจะมาจากคำพูดที่รุนแรงบาดอกบาดใจกันระวังด้วยคำพูดที่ใช้ฝีปากทิ่มแทงกันนะคะ พูดจาไม่เข้าหู <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นพูดจาไม่เข้าหู ปัญหาที่มันรุมเร้าในใจปัญหามันยังไม่จบมันยังไม่จบง่ายๆแต่มันจะรอมัน จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีบอกแล้วไพ่ของสองดาบคือปัญหาต่างๆแล้วก็ เวลาการเจรจาการสื่อสารใดๆก็ตาม ต้องชัดเจนด้วยนะคะให้ระวังด้วยระวังเข้าของเสียหายแตกหักพัง โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะคะอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์การไฟฟ้า นะคะ กำลังเหมือนคุณกำลังจะทำอะไรตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อความสุขของคุณ เนี่ยประมาณนี้ นะคะ ในด้านชีวิตแล้วการงานคุณยังคงไปงานทำได้เรื่อยๆเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปงานยังมีความมั่นคงดีแต่มันอาจจะแบบช่วงนี้ด้วยพิษเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามมันอาจจะไม่หวือหวามันอาจจะไม่ได้เงินมากขนาดนั้นแต่มันยังเป็นความมั่นคงไปได้เรื่อยๆ ไพ่ของใบนี้เป็นลักษณะของการงานที่มีความมั่นคง ไปได้เรื่อยๆแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีความมั่นคงทางอารมณ์ มีความรู้สึกอยากเดินทาง อยากเดินทางการเดินทางซึ่งทำให้ชีวิตคุณการเดินทางกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตอาจจะเป็นแรงผลักดันสำหรับการที่คุณคิดงานหรือการที่คุณได้พักผ่อนนะคะการวางแผนสำหรับชีวิตพิจารณาดีๆอะไรที่มันหยิบยื่นเข้ามาหรือมีอะไรที่เข้ามาในชีวิตอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ มันอาจจะยังไม่ใช่ สถานการณ์ที่มันแจ่มชัดมากนักก็ได้นะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่แน่นอนระวัง วางแผนเรื่องของการใช้จ่ายไว้ด้วยค่าใช้จ่ายของคุณมันอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาเยอะแล้วก็ออกไปเหมือนกันเงินเข้าแต่ก็มีเงินออกเยอะค่าใช้จ่ายไม่ balance กันพยายามวางแผนนิดนึง มีอะไรอีกที่จะบอก ในเดือนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ9เหรียญความมั่นใจการอยู่ได้ แต่มันมีแค่สิ่งที่ในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของ ความสับสนในใจเป็นอย่างมากแค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรที่คุณน่ากังวลงานถ้าคนตกงานอยู่จะได้งานด้วยถ้าในบางคนคิดถึงการเริ่มต้นค้าขายการเปิดร้านการวางแผนการคิดไอเดียจะเรียนเป็นคอร์สสั้นๆจะเรียนออนไลน์จะเรียนทำอาหารอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะไปเปิดร้านกาแฟจะไปเปิดร้านต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างที่บอกคุณต้องอดทนนะ ความอดทนคือสิ่งสำคัญสุดเรนบอกว่าอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเร้าคำพูดของคนค่ะคำพูดหรือเวลาโมโหอะไรก็แล้วแต่อดทนอดกลั้นไว้แล้วคุณจะผ่านไปด้วยได้ดีนะคะ เตือนไว้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ